เอาละฮะกับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมนะฮะ Mini corse และเกมที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ก็คือเกม Terraria นั่นเอง เอาละฮะก็มาเล่นกันต่อใน part ที่ 2 กันเลยนะฮะ <coughs> ก็จาก part ที่แล้วนะครับก็ นะก็จะก็อะไรนักหนาวะเนี่ยนะก็นะครับผมก็ได้ไปทำการ craft เจ้านี่มาแล้วนะมันเป็นดาบอะไรนะ ดาบ lead broadsword นะครับซึ่ง damage มันก็อุ้ยแรงใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็นี้ครับมันทำมาจาก tin ore นะฮะ damage มันก็แรงใช้ย่อยนะฮะเดี๋ยวดูฟึบ โอ้ไม่โดนโอ้ god damn it นี่มันจะได้ damage ไม่ใช่มันจะได้อะไรนะจะได้ มันจะได้ mana เพิ่มให้ด้วยนะนี่ก็จะเป็นแร่ที่ผมหามาได้นะฮะอันนี้จะเป็น pickaxe เก่านะครับซึ่งเอามาทำใหม่ก็ไม่รู้ เราจะต้องใส่กล่องนี้นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือ tin ไอ้อะไรนะโอ้ยอะไรวะ อันนี้ก็คืออะไรนะ คือที่ขุดที่ทำมาจากแร่ อะไรนะ <laughs> ทำไมมันลืมง่ายจังงี้วะ มันทำมาจากแร่ อะไรวะ จำไม่ได้แร่ อะไรนะ แร่ จังๆอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันเป็นแบบ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะฮะเดี๋ยวจำไม่ได้ ทังสเตนนะฮะทังสเตนนะฮะ ก็เอามา craft ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราเอาเฮ้ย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 อะไรวะ อะไรวะฮะ Demon Eye what ตาปีศาจลูกตาปีศาจครับ อุ้ยเฮ้ยซอมบี้มันลงมาได้ไงวะ มาซอมบี้มาสู้กันซอมบี้ ซอมบี้ โอ้ยอะไรวะโอ้ย ตอนนี้นะผมก็ยังไม่สามารถที่จะขุดไอ้แร่ม่วงๆได้นะฮะแต่จะบอกว่าแม่มันแร่ยังไงอันไหน คือผมเจอแร่ใหม่เว้ยแต่มันผมขุดไม่ได้ไง รู้สึกว่าผมควรที่จะวาร์ปกลับแล้ว <laughs> นะฮะ มา โอเคครับไปเอ้ยเอ้า ลงมาอีกทำไมวะเนี่ย โอเคครับ ไอ้อะไรวะ โอ้โหลด15เลยอะพี่ ต้องเจอสังหาร เรียบร้อยครับ สังหารให้โหดเหี้ยมมากนะฮะ เดี๋ยว อะไรกันอีกวะเนี่ย โอ้ย เอาทำไม ไม่โดน โอ้ damage แรงมาก อุ้ย โดนสักทีสิวะ เอ้ยขึ้นดิวะโอ้ยสองตัวเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ผมได้เอายาขึ้นมานี่ยามีตั้ง16 อันแน่ เพิ่ม50เลยแม่เจ้า ดี เดี๋ยวเราจะขุดไอ้นี่แล้วกันขุดไปครับ โอเคครับไป นะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนะฮะนะ Emitis นะฮะอ่านไม่ออก นะ Emity อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เอ้ยขุดเร็วมากเลย แต่ก่อนนี้ขุดดินนี่ ช้ามากครับบอกเลย <laughs> ช้ามาก วันนี้ครับเราจะไปตามหา ดินแดนสีแดงนะฮะคือมันเป็นแบบ พื้นที่ไบโอมแดงอะไบโอมสีแดงอะฮะ นะครับตอนนี้เราก็จะมาหากันใน part ที่2กันนะฮะ นะก็ไม่รู้ว่าจะเจอไหมเพราะว่าเราจะต้องเดินทางไกลมากๆนะครับ ซึ่งใน map นี้ผมได้สร้างเป็น extra map หรือว่า map ที่ใหญ่มาก large map อะไรสักอย่างนี้แต่ผมจำไม่ได้ <laughs> นะ โอเคนะครับผมก็สร้างเป็น map ใหญ่เลยนะฮะซึ่งว่า มันจะมีพื้นที่ได้ไกลมากดูครับ เนี่ย เดี๋ยวทำไมมันค้างวะ ดูใหม่ครับดูใหม่ นี่ครับเอานี่เนี่ยซึ่งมันไปได้ไกลมากเลยนะฮะนี่อันนี้ผมก็เคยลงมาสำรวจแล้วนะครับ นะที่ผมเคยมาสำรวจแล้วมันก็จะมีประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรมากครับ ไปครับ อุ้ยด้านล่างมีอุ้ยมีด้านล่างมีทองครับ ทองนี่เป็นของแรมากเลยครับผมหายากมากเลยเดี๋ยวเนี้ย ออกไป มันเป็นของแรมากเลยนะฮะ เอาทองไปด้วยครับเอาทองกลับบ้านครับ ปรับโอ้ได้ทองเยอะเลยนะฮะพ่อแม่พี่น้อง ไปครับ ที่ขุดนี้ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะฮะ ขุดตินอไปด้วยครับตินอ <laughs> นะฮะ ไป แล้วเราขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับ ปึ๊บ เรียบร้อยอุ้ยเอาขุดอะไรวะเนี่ย โอเคครับวันนี้เราจะ ไป ตามหาพื้นที่สีแดงนะครับ มันเช้าพอดีเลยเว้ย โอเคไปตามหาพื้นที่สีแดงกันครับ โอเคแล้วเรามาทำอะไรตรงนี้วะ ต้องขึ้นไปด้านบนนะฮะ โอ้ย อึ๊บ เอ้ย เจอแร่ครับ เจอแร่ เจอแร่เอาไปด้วยครับ มันเสียของไง อุ้ย เรา ไม่ได้ดูครับ โอ้ย สลามเอ้ย ไปทำ ไปอันนี้ที่อื่นไป ไม่โดนอีก นี่ นี่ ฮึบ โอ้โห ถึงด้วยครับ แม่เจ้า เฮ้ย อึ๊บ เอ๊ะ อุ๊ย แหลกอีกแล้วครับ ยังไงเราก็ต้องเอาอะนะ ตรงนี้นี่มืดไปเลยนะฮะ คือเราควรที่จะเก็บของไหม ไม่หรอก เราไปสำรวจเฉยๆนะครับ ไปสำรวจเฉยๆ เราไม่ได้ไปแบบลบราค่าฟันไปเลยนะ เราไปแค่สำรวจเฉยๆครับ โอเค ขึ้นนะครับ เราไปตามหาพื้นที่สีแดงนะ ไบโอมสีแดงนะ เป็นไบโอม อันตรายหรือเปล่าไม่รู้ มันขึ้นต้นด้วยสีแดงอะเนาะ เอ้ย แถวนี้มีของ น่าจะมีของเยอะนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ นะ อันนี้มันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูด้านล่างนี้ โอเค ไม่มีของเลยเหรอ โอ้ กำ โอเค โอเคครับ ไม่ต้องสนใจมาแล้วครับ ไปกันครับ โอเค เจอแร่ก็ขุดครับ เจอแร่ตามทางนี้มันเป็นแร่ตินหมดเลยเหรอ โอ้ god damn it โอเค ลีดออก็ไม่ค่อยเยอะอยู่ ปอปอปอไปครับ เสียงนกนี่มัน เอ้า พื้นที่หิมะครับ ท่านผู้ชม สุดยอดไปเลยครับ เราเจอพื้นที่หิมะครับ เราลงไปดูด้านล่างหายกัน อะไร <laughs> อันนี้เป็น เหมืองปะ เหมือง ใช่ เจอแร่ครับ เจอแร่ครับ โอเคครับ ขุด ไป น่าจะ มีอีกไหมเนี่ย มีเยอะกว่านี้ไหม น่าจะมีอีกนะ มันน้อยอย่างนี้ล่ะ มันน้อยอย่างนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ Silver Thorn เนี่ยมันเอามาทำไมวะเนี่ย โอ้ เฮ้ย Silver Thorn Seed เอาออกไปแล้วกัน Glow Stick ปึ๊บ อันนี้ อู้ ทองเต็มเลย โอเคครับ ไปครับ น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง คงไม่มีอะไรมากนะฮะ เฮ้ย เข้าเขตป่าม่วงครับ ชื่นใจกันเลยทีเดียวครับ เนี่ยครับ แถวนี้มัน เป็นอะไรที่อันตรายมากเลยครับ ผมบอกให้ มันจะมีไอ้ตัวอะไรนะ ตัวอะไร บินบินอ่ะ แล้วมันตีแรงมากครับ แล้วถ้าเกิดตกลงไปนี่ เจ็บถึงชีวิตเลยนะฮะ แนะนำให้ท่านผู้ชมนะฮะ นี่ครับ มันเป็นตัวแบบนี้แหละฮะ โอ้ ต้องฟันอย่างนี้ครับ โอ้ god damn it ผมว่าไม่ควรอยู่แถวนี้นะ ลืมไปอันนี้มันขุดไม่ได้นี่หว่า บล็อกแบบเนี้ย มันขุดไม่ได้ ถึงแม้จะเป็น เนี่ย ถึงแม้จะเป็นที่ขุดแบบเนี้ย มันขุดไม่ได้ครับผม ต้องหาทางออกทางอื่น โอ้ god damn it ถึงด้วย ถึง โอ้ย อะไรวะ ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่า ถึงครับ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า ตก ดี เอ้า เอ้า ไอ้นี่ นี่ทำอะไรครับ เพลงจบแล้ว คือแบบมันน่ากลัวมากครับ ผมไม่อยากมาแถวนี้ฮะ ซึ่งมันแบบ ถ้าเกิดคุณเล่นแบบ คุณเล่นคนเดียวแล้วมันแบบ แบบ คุณเล่นคนเดียวแล้วมัน มืดมืดไง ผมไม่แบบ เสียวแทนท่านผู้ชมเลยนะ จริงๆ คือผมไม่ ค่อยชอบอะไรแบบนี้ด้วย นะครับ ไปแล้วฮะ ตอนนี้ไม่อยู่แล้วฮะ ซึ่งมันสยองขวัญมากเลย ไปละ เอ้า ตก ไปแล้วครับ อึบ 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 เจ๊ะ เจ๊ะ เออ เออ ไม่ถึง โอเค ไป อุ้ย โอเคครับ ถึงเขต อือหือ 170 ครับพี่น้อง เนี่ย ผมนี่กลัวแบบพวกนี้มากเลยฮะ เพลงจบครับ ถึงแม้เพลงจบก็ ยังมีอะไรหลอนๆให้ท่านผู้ชมได้ยิน นะเห็นไหมมันต่อเพลงให้ด้วยครับ เขาใจดีครับ <laughs> ไม่ใช่ใจดีใจร้ายมาก ยังมีต่อครับ พี่น้อง โอเค ไปครับ เขตป่าพื้นที่สีแดง เราต้องการไปที่นั่น ไปครับ อุ้ย อะไรวะน่ะ ไปดีกว่า ไม่ยุ่งครับ เขตพื้นที่สีไหนผมก็ไปอ่ะ แต่อันนี้อะดิ คือผมไม่กล้าไปแล้วฮะ เมื่อกี้มีคนเข้าห้องมานะ ก็เลย ขอตัดคลิปนะฮะ ตัดคลิปไปครับ อะไรวะ นะฮะ มาถึงเขตป่าสีม่วงครับ ตอนนี้ถึงทะเล ครับ มาแล้วฮะ เฮ้ย เอาแคคตัสไปด้วยดีกว่า อะไรครับ ไปครับ เสียงเบาๆมาแล้วฮะ อุ้ย เขตป่า jungle ป่ะ jungle ไหมเนี่ย คือไม่มีที่ไหนที่ผมจะไปเอาของได้แล้ว นอกจากแบบพวก ลงแร่อะไรแบบเนี้ย อุ้ย นี่ไง นี่ไง นะ แบบพวกลงพวกแร่อะไรแบบเนี้ย ได้อยู่ฮะ โว้ย กัด นะฮะ ก็ ลงมา jungle เดี๋ยวลงไปอีกดีกว่าเผื่อมันเจออะไร ดีๆเข้านะ อย่างเช่นพวกกล่องอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคครับ นี่ ครับ ไปกันต่อครับ อุ้ย ของเต็มแล้วนี่หว่า โอกาส damage ของเต็ม แปะนะฮะ ลบของบ้างนะฮะ ทิ้งของบ้างนะครับ อันไหนไม่จำเป็นก็ทิ้งไปครับ โอเคครับ glow stick อันนี้เลนเอาไปทำแว่นตาได้ โอเคครับ ของเต็มแล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาครับ นี่ไง ที่พื้นที่สีม่วงแบบเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม เอา อะไรล่ะพี่ ฮะ โอ้ ยังไม่เจอแร่เงินเลยฮะ อุ้ย ทอง ทองครับพี่น้อง ทองครับ ทองครับ ทองครับพี่น้อง อุ้ย เดินมาไกลแล้วเนาะ โอเค เราสำรวจเมืองบ้าง ปุ๊บ บักทอสแบบดิจิตอลนะฮะ คือผมว่าทางสเจนเนี่ยมันดีสุดแล้วนะ ไอพวกที่ขุดเนี่ย ที่ผมมีอะนะ ผมว่ามันดีสุดแล้วนะ แต่มันไม่ได้ มันขุดไม่ได้วะ นะ ไอ้ที่ขุดของผมที่มีอ่ะแล้วมันขุดไม่ได้ผมนี่เสียใจเลยนะฮะ อะไรวะ ว้า ดาบนี้ผมก็ถือว่ามันดีมากนะฮะเนี่ย จริงนะ อุ้ย พื้นที่สีม่วงนั่นไง อุ้ยได้เตรียมอันนั้นมาไหมวะ ครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันจะเจอบอสนะฮะเป็นบอสอะไรนะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ โอ้ใจเย็นพี่น้อง โอเคครับไปครับ เฮ้ยอะไร อะไร อะไรวะเมื่อกี้อ่ะ อุ้ยเข้าไปขุดไม่ได้ครับต้องเป็นระเบิดครับ ระเบิดระเบิดนี้ได้ไหม ลองครับลอง ไม่ลองไม่รู้ครับ ปาไป เป็นระเบิดความเป้าวะ อุ้ย <laughs> ต้องรีบกินยาแล้วฮะ ไม่รู้ว่ามัน เป็นระเบิดหรือเปล่านะฮะแต่ก็คงเป็นนะเนาะ นี่ระเบิดอันนี้ได้ครับ อ้าวแล้วมีแค่นี้โอเค โอเคครับ อันนี้จะเป็นระเบิดเหนียวครับระเบิดติดตั้งครับ โอเคครับระเบิดได้ไหมเอ่ยโอ้ไม่แตกเลยครับผม สุดยอด คือแบบเรา ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แล้วแบบนี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยทุบได้ด้วย แต่ไม่ได้ของอ่ะ เอาของเรามา เฮ้ยเรามีวิธีการเอาของ นะเรามีวิธีการเอาของครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินเอาเฮ้ย อะไรวะโอเค ไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้ครับเราจะได้หรือเปล่าครับเรามาดูกันครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แฮทเลนเดนอะไรอ่ะ โอ้ได้แล้วครับ วิธีไหนวิธีนี้ครับ damage 29แม่เจ้าเว้ย ครับ เอาละฮะ ได้แล้วฮะ ผู้ชม คือมันใช้อะไรยิงวะใช้ลูกกระสุนแต่ไม่รู้ว่ามันใช้ลูกกระสุนอะไร คือแบบบวก16 damage ด้วยครับผม โหสุดยอดครับ แม่เจ้าเว้ย นี่ฮะไม่มีลูกกระสุนครับไม่เป็นไรครับ ได้แค่นี้มาก็ใจดีจีไดโอ้ย god damn it เอาละเราจะขึ้นไปกันครับ เราไม่รู้จะเอาอะไรละ เราไม่มีที่ขุดที่ดีๆเลยอะเราต้องไปสู้กับไอ้ บอสอันนั้นก่อน บอสอะไรนะ บอสไอ้บอสอันนั้นอะบอสอันไหนนะ บอสสมอง เออใช่ บอสสมองนะฮะ เราถึงจะได้ที่ขุดมาอะไรแบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวเราไปสู้กับบอสสมองกันดีกว่าครับ ขึ้นก่อนแป๊บหนึ่งฮะ แถวนี้เรายังไม่ควรมานะฮะ <laughs> มันเป็นพื้นที่อันตรายมากนะฮะ ไปกันดีกว่าครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวก็เจอปืนไม่มีลูกกระสุนมา นี่ ไป ไป อุ้ย สุดยอด โอ้เพิ่ม damage ให้2ด้วยนะครับขอบคุณสวรรค์ที่ให้เจ้านี่มา มีของแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะ คือสำหรับผมนะสำหรับผมของแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วฮะ โอเค เราไม่ต่อตัวขึ้นไปวะ โอเคครับ โอเคเรา วางไว้ตรงนี้ครับ เอ้า เราปิดบังตัวเองอีก โอ้กำ ครับ ไปครับ คือตรงนี้ครับ ปึ๊บ ดีมาก มันมืดแล้วฮะ ไม่ได้ปักทอสนะฮะ ทอสมีไม่เยอะ เลยไม่ได้ปักนะฮะ ปรับนะฮะ ไปครับ ช่างมัน พอละ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ เราจะต้องไปปกป้องไอ้นั่น ไหนอะ กอบลินมาครับ โห กอบลินมา วัด <laughs> กอบลินมาได้ยังไงวะ เฮ้ย แล้วเราไม่ให้ส่งสัญญาณเลยนะ โอ้ ให้อยู่ ให้สัญญาณอยู่ แต่มันมาเลยตอนนี้วะ เออ อยู่ในนี้นะพวก เราจะจัดการด้านนอกเอง กอบลินอยู่ไหนมา กอบลินไม่กลัวหรอก กอบลิน กอบลินอ่ะ เออ กาก พวกเนี้ย กากมาก ขี้กากมากเลย พวกกอบลินเนี่ย เออ <laughs> ไม่ใช่นะ เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วฮะ ตอนนี้กอบลินครับ กอบลินมาครับ อุ้ย อู้ แต่ละตัวครับ damage เยอะมาก ไปครับ กอบลินมาครับ รีบครับ มาเลยพวก เราไม่กลัวนาย เราต้องจัดการในตัวนี้ก่อนครับ นี่ครับ ออกไปไกลๆครับ นะ มีตัวยิงธนูเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วเว้ย ยิงเข้ามา โอ้ย โอ้ damage 20ไปไหน ไปไหนอีก ฮะ กอบลิน เพวนอะไรเรา ไปไกลๆ อย่ามายุ่งกับ ตัวของ อันนี้ <laughs> อย่ามายุ่งกับ NPC เรา มาสิ มีใครกลัวเจ้าหรอก อู้อันนี้ เฮ้ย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  เราว่าเราอยู่ในนี้ดีกว่า น่าจะปลอดภัยมากกว่านะฮะ เฮ้ย โอ้ god damn it นี่ไง ออกไปไกลๆตอนนี้โอ้จะตายแล้วครับพี่น้อง พี่น้องผมจะตายแล้วอุ้ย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  ไม่เป็นไรครับ อุ้ยรีบ <laughs> รีบเลยฮะ เอ้ยรีบไปสิวะ รีบเกิดเอ้าเอ้าชิบหาย มันจะเข้าไปทำลายอันนี้เรา อู้หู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  เงินเงิน อุ้ยมัน damage แรงมากครับผม คือแบบเราทำอะไรไม่ได้เลยฮะตอนนี้ สองตัวรวดครับพี่น้อง เอาละฮะ เอาละฮะเรียบร้อยครับเกือบตายครับพี่น้อง ขอกินยาก่อน กินยาก่อนปึ๊บเอามา นี่เรามีไอ้นี่แล้วเว้ย นี่ครับมันจะเป็นแบบ นี่ครับเอาไว้โจมตีครับ อุ้ย เฮ้ยได้ของหมดเดี๋ยว ลบของเลยครับรีบลบครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยครับ harpoon ครับ harpoon นี่อะไรวะ โอ้ต้องใช้ เฮ้ยนี่ครับนี่เฮ้ยของดีครับ นี่ นี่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 ของดีครับ damage นี่มาแล้วมาแล้วนี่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  damage แรงมากครับผม จังหวะนี้ครับ คิดจะทะลุมาหาข้างั้นเหรอ ไม่ได้กินแล้วล่ะมั้ง เอ้ย โอ้ god damn it นี่นี่นี่ มีคนส่งข้อความมาครับผม เฮ้ยยาโอ้โห damage แรงโคตรโคตรเลย คือแบบเราตอนนี้เรายังไม่พร้อมไง ยังไม่พร้อมเรื่องอุปกรณ์แล้วโอ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อย่าพึ่งเราขอปิดรูตรงนี้ก่อน ปิดไว้ครับปิดไว้ โอเคครับ warp ครับ warp กลับบ้านเกิดครับ เอาเฮ้ยเอา harpoon ออกมา harpoon นี้สำคัญนะฮะ เอาเฮ้ย โอ้ เฮ้ย แล้วมันโดนไงเนี่ยเราอะแกทำอะไรรู้ไหมแกทำอะไรรู้บ้างไหม โอ้โหมันวิ่งเร็วมาก มาสิมาสิ โอ้ god damn it ยังมีอีกเหรอฮะ มาสิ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 สิ นี่ มาสิ นี่นี่ นี่นะฮะ นี่เรียบร้อย อย่าพึ่งใจเย็น ใจเย็นใจเย็น <laughs> เราจะกินยาเพื่อน ขึ้นมา เจ็บ ไม่เป็นไร รีบรีบ อะไรเนี่ยไอตัวอาโม เฮ้ยอะไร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  ตัวนั้นมันตัวอะไรวะ โอ้ เฮ้ย ได้เลือดคืนครับนี่ โอ้ god damn it เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ฮึบ โอ้ยตายอีกแล้วได้วะ ตายบ่อยมากเลย ศพนี่เต็มบ้านแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยไหนวะ โอเคเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่น้อง ดูดิมันตัวเวทมนต์ทะลุบล็อกนี่มันมา3ตัวเลยครับพี่น้อง โอเค โอ้ย damage แรงมาก แกมันชั่วช้ำต่ำช้า เอาไปกิน โอ้ god damn it โอ้ยอะไรวะ โอ้ยอีกรอบเดียวคงตายแล้วมั้งเนี่ย ไม่ยอมครับไม่ยอม เฮ้ย ลงไปทำอะไรวะ ใจเย็นเพื่อน โอ้ยกอบลินวอย โอ้ defeat แล้ว defeat แล้วอ๋อเราชนะแล้ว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  อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังมา ไวอาโร่ไวอาโร่ เรียบร้อยโอเคครับ เอาละฮะก็ <laughs> สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันก็สำหรับที่ชอบที่ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับคลิปนี้มาต่อสู้กับบอกว่าจะมาตามหาดินแดนที่ผมจะบอก <laughs> แล้วมาสู้กับกอบลินเฉยนะฮะ อะไรวะ เราสู้กับกอบลินฮะ กอบลินมาไม่ทันตั้งตัวเลยครับ คิดว่ามันจะไม่มาไง อ่ะ หลังจากนี้ก็คงได้ไปทดสอบอะไรที่เราว่ากันแล้วเนาะ โอเค เฮ้ย <laughs> ได้ศพตัวเองด้วย โอ้ ช่างเป็นอะไรที่ นะ ก็ พอดูอยู่นะฮะ โอเคครับ วันนี้เราจะมา เผาแร่ให้ดูกันก่อนไปนะฮะ อะไรวะ โอเคครับ เผาให้ดูครับ ดู โอ้โห ได้แร่เยอะมาก แล้ว tin bar นี่เยอะมากครับ ผมว่า lead bar เยอะกว่านะ เนี่ย lead bar ไอ้นี่ผมเยอะกว่านะ ผม โอเค ทองนี่ก็เริ่มเยอะแล้วนะ ที่ผม ได้สะสมไว้นะฮะ ก็เห็นกันอยู่ นะ lead bar โคตรเยอะครับ โอเคครับ น่าจะหมดแล้วนะ เก็บไอ้นี่พวกนี้เข้าไปด้วย โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาต่อสู้กับกอบลินให้ดูครับ จริงๆไม่อยากต่อสู้นะ แต่มันมาเอง โอ้ god damn it นะครับผมก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับนะ